สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมีสองวิธีในการปอกแตงโมแบบง่ายๆมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเลยเจ๊กุ้งขอแบ่งครึ่งลูกก่อนนะคะ แตงโมลูกนี้ของเจ๊กุ้งนะคะ เก็บไว้นานจนเกินไปนั่นเองค่ะ สังเกตที่ไส้กลางเขานะคะ ไส้เขาล้มแล้วล่ะค่ะ แต่ยังพอทานได้อยู่นะ หลังจากแบ่งครึ่งลูกแล้วนะคะ ทำการแบ่งอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ เริ่มที่วิธีที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ทำการปอกเปลือกตามภาพค่ะ ค่อยๆปอกเปลือกออกนะคะ รอบแรกนี้นะคะ ทำการปอกเปลือกเขียวๆของเขาออกเลยค่ะ แล้วทำการตัดแต่งอีกทีหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากปอกเปลือกสีเขียวออกแล้วนะคะ ทำการตัดเปลือกสีขาวออกอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้เนื้อแตงโมแดงๆแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ค่อยๆนำเม็ดออกค่ะ นำเม็ดออกตามภาพได้เลยนะคะ เราได้เนื้อแตงโมแดงๆแล้วล่ะค่ะ แล้วทำการหั่นครึ่งเลยค่ะ ตอนนี้ได้เป็นสี่ชิ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราแต่งเขาเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้น่าทานนั่นเองค่ะ ค่อยๆหั่นเป็นร่องนะคะ ทำสองร่องต่อหนึ่งชิ้นค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ หั่นแบบนี้นะคะ เป็นร่องเล็กๆค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ จากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แบบวิธีที่หนึ่งค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ ใครที่ชอบทานแตงโมเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ ลองดูค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีที่สองกันนะคะ โดยส่วนตัวของเจ๊กุ้งนะคะ เด็กๆที่บ้านชอบวิธีที่สองมากกว่าค่ะ อันนี้ก็คือแตงโมที่เราเหลืออีกครึ่งลูกนะคะ ทำการหั่นเป็นชิ้นเล็กๆตามภาพค่ะ หั่นออกมานะคะ จากนั้นนะคะ ก็นำแตงโมครึ่งซีกที่เราหั่นนี่แหละค่ะ มาหั่นแบ่งเป็นสามอีกครั้งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ เพียงแค่นี้ละค่ะ วิธีนี้ค่ะ เด็กๆที่บ้านชอบมากๆค่ะ วิธีนี้นะคะ นอกจากสะดวกแล้วยังรวดเร็วอีกด้วยค่ะ หั่นเป็นสามชิ้นแบบนี้นะคะ แค่นี้ละค่ะ เสร็จแล้วล่ะค่ะ พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ลองดูนะคะว่าชอบวิธีที่หนึ่งหรือวิธีที่สองนะคะ ใส่จานพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ